ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับ Tourny แล้วค่ะ แน่นอนว่าถ้าใครดูคลิปนี้แปลว่าต้องดูคลิปขนขาไปแล้วใช่ไหม หรือถ้าใครยังไม่ดูนะคะ สามารถไปเลือกได้ คือมันเป็นคลิปต่อๆกันนี่แหละ มาทัวร์ทำแยกมาเพื่อแบบว่าจะได้เก็บรายละเอียดได้มากขึ้นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวขนรักแร้กัน ซึ่งเราไปเลเซอร์มา อันนี้บอกก่อนว่าเป็นเลเซอร์ครั้งแรกนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือยังเป็นเลเซอร์ครั้งแรกอยู่ เพราะทัวร์ยังไม่ได้ทำเพิ่มไป เพราะมันยังไม่ถึงครบเดือน อย่างที่ทัวร์บอกรายละเอียดไปเนาะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกรายละเอียดใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเลเซอร์ขาอาจจะแบบว่าเอ้ยงงๆ ถ้าเราแบบพูดแบบ เอาจากเลเซอร์นั้นมานะคะ ก็คือเริ่มใหม่หมดเลย เริ่มแรกนะคะ วันนั้นที่ทัวร์ไปทำทัวร์จะไปทำที่ Meko Clinic เป็นเครื่อง YAG นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องที่แบบว่าดังมาก เครื่องตัวนี้คือเป็นเครื่องที่หลายๆคนอะรู้จักกันดี ตัวนี้นะคะ ตัว YAG เนี่ยมันจะค่อนข้างที่แบบว่าประสิทธิภาพเขาค่อนข้างดีอยู่พอสมควรเลย แล้วก็ใครที่อยากจะไปทำเลเซอร์นะคะ หลายๆคนอย่างทัวร์ไปถามเพื่อนๆที่เป็นบล็อกเกอร์ที่เขารีวิวใน Twitter ก็จะบอกทัวร์ว่าเฮ้ยสังเกตดีๆที่เอาเป็น YAG ดีกว่า มันจะค่อนข้างได้ผลกว่าเห็นผลชัดกว่านะคะสำหรับที่ทัวร์ไปวันนั้นนะคะ จะไปที่ Meko Clinic สาขาทองหล่อแล้วซึ่งเราไปดูซอยมาแล้ว แน่นอนว่าตัวนี้นะคะอยู่ที่ซอย 3 เนาะสำหรับใครที่ไปนะคะ แนะนำว่าขึ้น BTS ถ้าไม่มีรถส่วนตัวเนาะก็คือไป BTS นะคะ แล้วก็ลงประตู 3 ประตู 3 พอลงปุ๊บอะมันจะมีซอยๆเราก็นั่งวินไปได้นะคะ ถ้าเดินมันจะเดินเหนื่อยนิดนึงเนาะก็คือนั่งวินไปแต่ถ้าใครขยันเดินก็เดินเลาะๆไปก็ถึงนะคะ วินประมาณราคาประมาณ 15 บาทหรือ 20 บาท ประมาณนั้น บอกว่าไปลงหน้าปากซอยทองหล่อนะคะพอลงปากซอยทองหล่อ 3 ซอย 3 นะ เราก็จะเจอ Meko Clinic ตั้งอยู่ตรงนั้นเลยข้างๆเลยขั้นตอนแรกก็คือเราอาจจะนัดทางไลน์หรือว่าสอบถามโปรโมชั่นแล้วก็ลงนัดอย่างนั้นก็ได้ หรือใครจะไป walk in ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของเราเนาะพอถึงที่นั่นนะคะ เราก็จะกรอกประวัติส่วนตัวคร่าวๆนิดนึงแล้วก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปรอคุณหมอข้างบนนะคะ เตรียมตัวก็คือเขาจะมีชุดให้เราเปลี่ยน แน่นอนว่าถ้าอย่างทัวร์ทำเลเซอร์รักแร้แน่นอนว่าเขาจะมีชุดแบบ feel คล้ายๆเสื้อกล้ามอะเหมือนชุดอาบน้ำแต่มันเป็นแบบเสื้อกล้ามประมาณนี้เลยนะ ซึ่งวันนั้นนะคะทัวร์จะใส่เป็นตัวแขนสั้นไปซึ่งมันอาจจะถกลำบากนิดนึงเราก็คือถอดเสื้อตัวข้างในให้เหลือเสื้อชั้นในแล้วก็ใส่เสื้อเขาจะมีเสื้อให้ทับอีกทีนึงนะคะสำหรับใครที่จะไปนะคะ อาจจะแนะนำถ้ามีเสื้อกล้ามหรือเสื้อประมาณนี้นะคะ แขนประมาณนี้ก็ใส่ไปได้ หรือถ้าใครไม่กล้าใส่หรือรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใส่เสื้อแบบนี้ก็อาจจะใส่เป็นแขนสั้นไป แล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนที่คลินิกก็ได้นะคะพอหลังจากเราที่เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีคุณพยาบาลมาดูแล ก็คือเขาจะทำการนะคะเช็ด เราไม่ต้องโกนขนไปก่อนนะทุกคน เราไม่ต้องโกนขนไปก่อนเลยอันนี้แนะนำอย่าเด็ดขาด หรือถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเพิ่งโกนไป อาจจะประมาณ 2-3 อาทิตย์ให้ขนมันขึ้นมาประมาณแบบเซนประมาณนั้นอะก็คือมันดูยาวๆไปก่อนนะคะ เพื่อคุณหมอจะได้ดูชัดว่าขนเรามันเป็นแบบมีความหนา มีความบางขนาดไหน เพราะว่าบางทีนะคะ การที่ขนเราหนาปุ๊บ มันจะเป็นการแบบดูด้วยว่าเราต้องยิงเลเซอร์ไปขนาดไหนประมาณนั้นเนาะ จากนั้นคุณหมอก็จะเข้ามานะคะ ก็มาทำการเลเซอร์ให้เรา ซึ่งความรู้สึกระหว่างเลเซอร์เป็นอะไรที่แบบว่า คือตอนแรกคิดว่ามันจะเจ็บทุกคน ตอนแรกโทกลัวมากว่ามันจะเจ็บ แล้วแบบคือถ้าใครอะเลเซอร์สิวเลเซอร์แบบรอยสิวมาก็จะกลัว เพราะว่าเราจะรู้สึกแบบร้อนๆนิดนึงแสบๆนิดนึง แต่นี้คือไม่รู้สึกเลยนะคะ คือเนี้ยจะไม่รู้สึกเลย ทัวจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่แบบแป๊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 บนิดนึงอะ แป๊บแป๊บไวมาก ก็คือประมาณไม่ถึง10นาที แล้วเดียวเสร็จข้างนึงแหละ แล้วบอกเฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ คือแป๊บเดียวจริงๆ แต่ว่าปริมาณความรู้สึกอะมันอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะ ถ้าใครที่ขนหนาอาจจะรู้สึกแบบนิดนึงเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ แต่ถ้าใครที่ขนบางนะคะ อาจจะแบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรมาก ซึ่งโทเป็นคนที่ขนหนา แต่ก็คือถามว่ารู้สึกเจ็บไหม มันก็ไม่ได้เจ็บ ตอนแรกเราแอบกลัวว่ามันจะเจ็บ แต่นี่ไม่เจ็บเลย พอหลังจากที่เราทำสองข้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาจะทำการประคบเย็นให้เรานะคะ ก็คือมาประคบเย็นเพราะว่าการเลเซอร์เนาะอย่างที่เรารู้กันมันจะเป็นความร้อนนิดนึงอะเพื่อไม่ให้ผิวเรานะคะระคายเคืองหรือว่าแสบผิวอะไรประมาณนี้ พอหลังจากที่เราประคบเย็นเรียบร้อยโอเค เขาจะทายาให้เรานะคะ ซึ่งยาตัวนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ เหมือนเวลาเราไปเลเซอร์รอยต่างๆแหละทุกคน ก็คือเขาจะให้เป็นเหมือนแบบ เขาจะทามาให้เพื่อไม่ให้ผิวเราไหม้หรือว่าแบบระคายเคือง หลังจากเราเสร็จสรรพนะคะ เขาก็จะอธิบายให้เราฟังว่าเขาจะให้ยาตัวหนึ่งมา ก็คือซึ่งทัวร์ จะได้ยาตัวนี้มานะคะ ซึ่งยาตัวนี้แนะนำอย่างหนึ่งว่าเขาจะให้ทาประมาณ 3 วัน ทาบางๆบริเวณที่เราเลเซอร์นะคะ เราไม่ต้องทาบ่อยนะทุกคน ทาแค่ครั้งหนึ่งต่อวันก็ได้ พอหลังจากครบ 3 วันไม่ต้องทาแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าแบบยื่นคำขาดว่าไม่ต้องทาแล้ว ทาแค่ประมาณนั้นพอ มันเทคนิคเดียวกับการที่เราไปเลเซอร์รอยนั่นแหละ ก็คือแบบแค่ไม่ให้มันแบบระคายเคืองหรือว่าผิวมันจะค่อนข้างขาดความชุ่มชื้นเรียกอย่างนี้ดีกว่า ผิวเราจะค่อนข้างขาดความชุ่มชื้นนิดนึงนะคะ หลังจากทำเลเซอร์ใหม่ๆ ผิวเราจะค่อนข้างแห้ง ดังนั้นคือต้องทาครีมตัวนี้เข้าไปเพื่อหนึ่งไม่ให้เขาระคายเคือง แล้วก็ให้ผิวเขายังมีความชุ่มชื้นอยู่นะ หลังจากที่ทำมาประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ สิ่งแรกที่เราเห็นชัดเลย ก็คือขนมันขึ้นมาน้อยลง จากปกติทัวร์เป็นคนที่ขนเส้นหนาๆเลยนะคะ แต่อันนี้เป็นข้ออย่างหนึ่งนะคะที่ลืมบอกว่าห้ามโกนขนหลังจากที่ทำเลเซอร์มา ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม คือสมมุติว่าเราเลเซอร์มาแล้วคือ รู้สึกว่าขนมันขึ้นแล้ว ทำไงดีเรายังไม่ได้ไปเลเซอร์ต่ออย่าโกนนะคะ ถ้าโกนทุกอย่างมันจะเริ่มใหม่หมดเลย อันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ทัวร์อยากจะเตือนไว้นะคะ ซึ่งหลังจากที่เราเลเซอร์มานะคะ คุณหมอจะนัดอีกประมาณเดือนหนึ่งประมาณนั้นโดยประมาณ นัดอีกเดือนหนึ่งนะคะ เพื่อให้เรามาทำอีกรอบหนึ่ง โดยที่พอเราทำรอบที่2นะคะ มันก็จะยิ่งยืดเวลาไปเนาะ อาจจะอีก2เดือนค่อยนัดมา หรือว่าแบบ พอทำต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะอาจจะวนๆไปเป็นปีกว่าจะมาครั้งหนึ่งนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าขนแต่ละคนมันจะเป็นยังไงเนาะ ซึ่งโปรโมชั่นนะคะสำหรับใครที่ไปเลเซอร์ขนครั้งแรกเฉพาะรักแร้นะ จะอยู่ที่ 999 บาท ก็คือ 999 บาทเลยจบทุกอย่าง แต่ถ้าเราจะทำต่อไปนะคะ หรือจะทำเป็นคอร์สมันก็จะมีโปรแยกเป็นต่างหากใครที่ไม่อยากจะซื้อเป็นคอร์สอยากทำเป็นครั้งนะคะ จากปกติครั้งละ 2,000 บาทจะเหลือ 1,600 บาท แต่ปกติแล้วว่าการทำเลเซอร์ถ้าอยากจะให้มันได้ผลนะคะ เราควรทำเกิน 4-5 ครั้งอยู่แล้วอะทุกอาจจะแนะนำให้ซื้อเป็นคอร์สก็จะคุ้มกว่านะคะ ซึ่งคอร์สนะคะเขาจะขายเป็น 5 ครั้ง แต่เขาจะแถม 3 ครั้งก็คือแปลว่าเราจะได้ทั้งหมด 8 ครั้ง 8 ครั้งนะคะ จากปกติราคา 12,400 บาท เหลือ 8,000 บาท แปลว่า 8,000 บาท ก็คือตกครั้งละพัน ก็คือประมาณแบบ 999 ที่เราโดนแหละ บวกบาทหนึ่งก็คือจากปกติมันแบบครั้งจริงๆของเขาก็คือครั้งละ 1,600 เลยอะเราประหยัดไปตั้ง 600 บาท ก็คือได้ครั้งละพัน 8 ครั้ง แต่ว่า 8 ครั้งนะคะ มันไม่ใช่หมดภายในปีหนึ่งนะทุกคน คือมันแล้วแต่หมอนัดเลยอะอันนี้สมมติว่าเราทำแบบอันนี้เดือนหนึ่งที่ทัวร์บอกไป เดือนหนึ่งเขานัดอีกครั้งหนึ่งแปลว่าประมาณ 2-3 เดือนเขาจะนัดอีกครั้งหนึ่งไปเรื่อยๆอาจจะมันใช้เวลาประมาณเป็นปีกว่าๆเลยกว่าแบบว่า จะหมด 8 ครั้ง แต่สำหรับทัวร์ทัวร์รู้สึกว่าถ้าเราซื้อคอร์สมันจะดีกว่า เพราะว่าการที่เราซื้อคอร์สใช่ไหม มันจะปกติแล้วว่าทำเลเซอร์มันจะประมาณที่ 4-5 ครั้งอยู่แล้วทุกคน การซื้อคอร์สมันก็จะคุ้มกว่านะคะ ซึ่งคอร์สเขานะจะอยู่ในราคาที่ 12,400 บาทจากปกติก็คือ 5 ครั้งแถม 3 ครั้งนะคะ แต่ตอนนี้เขาลดเหลืออยู่ที่ 8,000 บาท ซึ่งแปลว่าตกครั้งละพัน ราคาก็คือใกล้เคียงกับครั้งแรกเลย มันคุ้มกว่า เพราะว่าถ้าเราเสียเป็นครั้งๆไป มันจะครั้งละ 1,600 เลยใช่ไหม ก็คือประหยัดมา 600 บาท นอกจากนี้เขายังแถมทรีทเมนต์รักแร้ขาวอีกนะ ซึ่งหมายความว่าเราปกติเราทำรักแร้ใช่ไหม มันไม่ได้เลเซอร์ขนอย่างเดียว มันก็ยังมีแบบว่าทำแบบรักแร้ขาวอีก ซึ่งรักแร้ขาวนะคะ เขาจะแถมฟรี 3 ครั้งนะคะทรีทเมนต์ตัวโปรโมชั่นนะคะ ทัวร์ได้ใส่ไปข้างล่าง ทัวร์ใส่ข้างล่างอีกทีนะคะ แล้วก็ไลน์สำหรับใครที่ต้องการแบบติดต่อสอบถามโปรโมชั่นเนาะ ก็อย่างที่ทัวร์เตือนไปนะคะว่าใครที่เลเซอร์แล้วห้ามโกนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลเซอร์บริเวณไหนแล้วก็ตาม อย่าไปโกน ถ้าโกนทุกอย่างมันจะต้องเริ่มใหม่หมด แล้วมันก็จะขนมันก็จะแบบเปลี่ยนไปนะคะ ทนอีกนิดนึงเนาะ อย่างทัวร์คือพอทัวร์แบบขนยาวใช่ไหม ทัวร์พยายามทนนะทุกคนแบบทนให้มันแบบว่า แต่เราต้องไปเลเซอร์ดีกว่าอะไรเงี้ย ก็อันนี้คือแนะนำอย่างหนึ่งเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ทัวร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ความรู้ตรงนี้ไปนะ แล้วก็เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครอยากให้ทัวร์ทำอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย แล้วก็มาเจอกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวทัวร์จะมาอัปเดตอีกนะคะ บ๊ายบาย